วิชาวิธีพิจารณาความอาญา สอง ครอบคลุมขั้นตอนและกระบวนการพิจารณาคดีอาญาในชั้นศาล โดยมีประเด็นสำคัญดังนี้ หนึ่ง การฟ้องคดีอาญา มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กำหนดหลักเกณฑ์และรายละเอียดที่ต้องระบุในคำฟ้อง เช่นชื่อศาล ชื่อคู่ความฐานความผิด รายละเอียดข้อกล่าวหา และบทบัญญัติกฎหมาย การฟ้องต้องทำเป็นหนังสือและมีลายมือชื่อโจทก์ สอง การไต่สวนมูลฟ้อง มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง กำหนดกระบวนการไต่สวนมูลฟ้องโดยศาลจะไต่สวนมูลฟ้องในกรณีที่ราษฎรเป็นโจทก์แต่ไม่จำเป็นต้องไต่สวนในกรณีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์เว้นแต่ศาลเห็นสมควร มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า กำหนดขั้นตอนการไต่สวนมูลฟ้อง เช่นการอ่านคำฟ้องการสอบถามจำเลยและสิทธิของจำเลยในการมีทนายความ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ทับ หนึ่ง กำหนดให้ศาลต้องแต่งตั้งทนายความให้จำเลยในคดีที่มีโทษประหารชีวิตหรือจำเลยอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบหก กำหนดผลของการที่โจทก์ไม่มาศาลตามนัด โดยศาลสามารถยกฟ้องได้ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กำหนดผลของคำสั่งศาลในการไต่สวนมูลฟ้อง โดยคำสั่งที่ให้คดีมีมูลถือเป็นที่สิ้นสุด แต่หากศาลสั่งว่าคดีไม่มีมูลโจทก์สามารถอุทธรณ์หรือฎีกาได้ สาม การพิจารณาคดีในชั้นศาล มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กำหนดให้ศาลต้องแต่งตั้งทนายความให้จำเลยในคดีที่มีโทษประหารชีวิตหรือจำเลยอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หากจำเลยไม่มีทนาย มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กำหนดให้ศาลอาจพิพากษาโดยไม่ต้องสืบพยาน หากจำเลยรับสารภาพ เว้นแต่กรณีที่กฎหมายกำหนดโทษจำคุกขั้นต่ำ ห้า ปีขึ้นไป มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กำหนดให้ศาลต้องไม่พิพากษาหรือสั่งเกินคำขอหรือข้อกล่าวหาในคำฟ้อง สี่ การอุทธรณ์และฎีกา มาตรา สองร้อยสิบแปด และมาตรา สองร้อยสิบเก้า กำหนดเงื่อนไขการห้ามฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงในคดีอุทธรณ์ที่มีโทษไม่ร้ายแรงตามเงื่อนไขที่กำหนด เนื้อหาสำคัญของวิชานี้ การจัดทำคำฟ้องและการยื่นฟ้องต่อศาล กระบวนการไต่สวนมูลฟ้องและผลของคำสั่งศาล ขั้นตอนการพิจารณาคดีในชั้นศาล เช่นการสืบพยานการรับฟังคำให้การและการพิพากษา สิทธิและหน้าที่ของคู่ความในคดีอาญา การอุทธรณ์และฎีกาคำพิพากษาของศาล วิชานี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการพิจารณาคดีอาญาในชั้นศาล ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการประกอบวิชาชีพทางกฎหมาย